ชีวิตในหนึ่งวันมันก็วนอยู่แต่ที่เดิมๆ
ตื่นนอน เช็คเมล ทำงาน ตอบไลน์ คุยโทรศัพท์ สไลด์มือถือ แล้วก็นอน
พลังงานในตัวมันก็เลยหมดลงทุกวัน คงจะถึงเวลาแล้ว
ที่ต้องออกไปเติมพลังให้กับตัวเองบ้าง
ไปเติมพลังครั้งนี้ก็ได้จองไกด์ตัวจิ๋วประจำท้องถิ่นไว้ เราสัมผัสได้ว่าน้องๆทุกคน
อยากจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเกิดของตัวเอง
ให้ทุกคนได้รู้จัก
ส่วนพวกเรานั้นก็อยากจะออกไปเติมพลังให้ตัวเองเช่นกัน
วันนี้ผมกับเจ้าโซนิคเพื่อนคู่ใจของผมได้มีโอกาส
ออกจากพื้นที่เดิมๆไปแสดงความสามารถพาพี่ๆไปยังสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดบ้านเกิดด้วยการ
เป็นไกด์ปายายสาวจากกรุงเทพไปแอ่วครับ
ออสชอบอ่านป้ายตามสถานที่ท่องเที่ยว อ่านจนจำข้อมูลได้เกือบหมด ทำให้ออสมีรายได้พิเศษด้วยการพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในบ้านเกิด การที่ได้ออกมาจากที่เดิมๆ
ไปในที่ที่ไม่เคยไป
ได้เรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรมใหม่ๆ
ได้เห็นสถานที่ที่สวยงาม และได้รู้ถึงความเป็นมาของสถานที่ต่างๆที่ไกด์ตัวจิ๋วของเราได้พาไป นอกจากจะทำให้เราได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น
ได้เติมพลังในตัวจนเต็ม
ได้อยู่กับตัวเอง
เรายังได้มิตรภาพดีๆ จากไกด์ตัวจิ๋วของเรากลับไปด้วย
ข้อจำกัดทางด้านร่างกาย สติปัญญา
ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆ ที่จะทำให้น้องๆออกมาใช้ชีวิต
ออกมาสร้างอาชีพ ออกมาอวดถิ่นฐานบ้านเกิดของน้องๆ ด้วยความภาคภูมิใจ
ผมจื่อปันครับ ผมเป็นละอ่อนเมืองแป้แต้แต้ครับ วันนี้ผม ผมจะเป็นไกด์ปายายสาวจากกรุงเทพไปแอ่วครับ วัดนาคูหา เป็นวัดน้อยน้อยท่ามกลางธรรมชาติ มีสะพานไม้ทอดยาว วัดนาคูหายังเป็นหนึ่งในเจ็ดแหล่งโอโซนจั้นดีของประเทศไทย แพะเมืองผี เป็นสถานที่เกิดจากธรรมชาติ มีอายุนักกว่าหนึ่งล้านปี มีรูปร่างที่แปลกน่าสนใจ
สวัสดีครับ ผมชื่อราม วันนี้ผมกับเจ้าโซนิกเพื่อนคู่ใจของผมได้มีโอกาสเป็นไกด์นำเที่ยวชุมพรครับ โครงการแก้มลิง เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสร้างขึ้น ผมได้พาพี่เขาไปเดินชมวิวที่สะพานไม้เคี่ยมด้วยครับ จะมีสะพานไม้ทอดยาว สวยงามสุดลูกหูลูกตาเลยครับ วัดพระธาตุสวีที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมในการกราบไหว้
เด็กชายออสเกิดมาพร้อมความสามารถพิเศษที่มีความจำอันดีเยี่ยม วันนี้ออสก็จะเป็นไกด์พาผมไปเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรี วัดเขาทำเทียม เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี จะมีพระแกะสลักบนหน้าผาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอาเซียน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือสกายวอล์กเป็นทางเดินกระจกใสให้ได้เดินชมวิวกันแบบยาวๆไปเลย บึงฉวาก ที่นี่ออสดูสนุกและตื่นเต้นมากกว่าที่อื่น คงเพราะในบึงฉวากออสได้เดินผ่านอุโมงค์ปลา มีทั้งปลาน้ำจืด ปลาน้ำเค็ม และที่สำคัญได้เห็นปลาฉลามแบบใกล้ชิดด้วย เหมือนได้อยู่ใต้ท้องทะเล ออสดูมีความสุขมาก จบทริปสุพรรณบุรีกับไกด์ออสแบบหน้าเปื้อนยิ้ม เป็นวันที่สนุกมากๆ ความสามารถในการจดจำของออสได้เข้ามาทดแทนความบกพร่องทางสติปัญญา และต่อยอดไปสู่การหารายได้เสริม ด้วยการเป็นไกด์พาเที่ยว เมืองไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย ที่รอให้ทุกคนได้ออกไปสัมผัส ทั้งธรรมชาติ แหล่งวัฒนธรรม และวิถีชุมชน ล้วนแต่มีความสวยงาม แตกต่างกันออกไปตามแหล่งกำเนิด ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในฐานะผู้สนับสนุนโครงการที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย ได้มีอาชีพ และสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย